ต่อไปนะคะ จะเป็นการคูณจำนวนเต็มนะคะตัวอย่างของการคูณจำนวนเต็มนะคะอย่างเช่น8คูณ4นะคะก็คูณธรรมดาเลยค่ะ8คูณ4ได้เท่ากับ32ใช่ไหมคะ7คูณ11ได้เป็น77ถูกต้องค่ะ9คูณ9ได้เป็น81ถูกต้องค่ะ12คูณ5 60นะคะค่ะ มาดูนะคะการคูณจำนวนเต็มมีหลักการพิจารณาดังนี้จำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์จะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะมาดูจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะคูณด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ก็ได้เป็นจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบคูณด้วยจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น จำนวนเต็มบวกนะคะ จำนวนเต็มบวก คูณด้วยจำนวนเต็มลบ ผลลัพธ์จะได้เป็นจำนวนเต็มลบ ต่อไปจำนวนเต็มลบ คูณด้วยจำนวนเต็มบวก ผลลัพธ์จะได้เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ สังเกตนะคะจำนวนเต็มบวกคูณด้วยจำนวนเต็มบวกผลลัพธ์ได้เป็นจำนวนเต็มบวกก็คือหน้าเหมือนกันเห็นไหมคะหน้าหลังเหมือนกันเต็มบวกคูณเต็มบวกได้เต็มบวกเต็มลบคูณเต็มลบได้เต็มบวกก็คือหน้าหลังเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะหน้าหลังเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวกนะคะนักเรียนจดไปเลยค่ะ ถ้าหน้าหลังต่างกันคูณกันจะได้เป็น จำนวนเต็มลบใช่ไหมคะถ้าหน้าหลังเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวกหน้าหลังต่างกันคูณกันได้จำนวนเต็มลบ มาดูตัวอย่างอันนี้หน้าหลังเป็นไงคะเหมือนกันใช่ไหมคะข้อ1 10คูณ4หน้าหลังเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวก ข้อ2หน้าหลังเป็นไงกันเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวกข้อ3กับข้อ4เป็นไงหน้าหลังต่างกันคูณกันเลยได้เป็นจำนวนเต็มลบ ใช่ไหมคะมาดู10คูณ4ได้เท่ากับ40ใช่ไหมคะลบ10คูณลบ4หน้าหลังเหมือนกันคูณกันได้จำนวนเต็มบวก ข้อ3 10คูณลบ4หน้าหลังต่างกันคูณกันได้จำนวนเต็มลบข้อ4ลบ10คูณ4หน้าหลังเป็นไงคะหน้าหลังต่างกันเพราะฉะนั้นคูณกันได้จำนวนเต็มลบถูกต้องค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูในเรื่องของการหารจำนวนเต็มนะคะหลักการหารจำนวนเต็ม ก็คือนำ การหารจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มอาจเป็นการหารลงตัวหรือการหารไม่ลงตัวก็ได้นะคะอย่างเช่นการหารจำนวนเต็มด้วยจำนวนเต็มเนี่ยเราอาศัยการคูณ ตามหลักข้อตกลงดังนี้นะคะคือตัวตั้งหารด้วยตัวหารจะได้เท่ากับผลหารนะคะแล้วก็เทคนิคการตรวจคำตอบนะคะก็คือนำผลหารคูณตัวหารนะคะจะเท่ากับตัวตั้งอย่างเช่นนะคะครูยกตัวอย่าง40ส่วน5นะคะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ40หาร5ได้เป็น8ใช่ไหมคะจะได้เป็นอะไรเอ่ยตัวหารคือ5คูณ8เท่ากับ40ใช่ไหมคะ มาดูลองดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างข้อนี้ คือ20หาร4ใช่ไหมคะโจทย์คือข้อ1นะคะ20หาร4นะคะ ทำได้โดยการนำ4คูณอะไรเอ่ยได้20 4คูณ5มีค่าเท่ากับ20นะคะเพราะฉะนั้นดังนั้นผลลัพธ์คือ5นะคะต่อไปข้อ2นะคะโจทย์ว่า42ค่ะหาร6ทำยังไงเอ่ยก็6คูณอะไรเอ่ยได้42 6 1 6 6 2 12 6 7 42ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้คือ7ค่ะ มาดูหลักการพิจารณาการหารนะคะจำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มลบก็ได้จำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มบวกหารด้วยจำนวนเต็มลบได้เป็นจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มลบหารด้วยจำนวนเต็มบวกได้จำนวนเต็มลบใช่ไหมคะหลักการเหมือนกับการคูณเลยค่ะคืออะไรคะหน้าหลังเหมือนกันคูณหรือหารกันผลลัพธ์ที่ได้คือจำนวนเต็มบวกหน้าหลังต่างกันคูณหรือหารกันผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มลบ มาดูตัวอย่างนะคะ10หาร2หน้าหลังเป็นไงกันคะเหมือนกันใช่ไหมคะหารกันผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนเต็มบวก10หาร2มีค่าเท่ากับ2คูณอะไรเอ่ยได้10 2 5 10ใช่ไหมคะผลลัพธ์ที่ได้คือ5ต่อไปลบ10หารด้วยลบ2เห็นไหมคะหน้าหลังเหมือนกันไหมคะเหมือนกันนะคะลบ10หารด้วยลบ2หน้าหลังเหมือนกันคูณหรือหารกันก็ได้เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดเลยค่ะ10หาร2มีค่าเท่ากับ5เพราะฉะนั้นลบ10หารลบ2ก็มีค่าเท่ากับ5เช่นเดียวกันค่ะ เอามาดูตัวอย่างข้อ3นะคะลบ10หารด้วยลบ2อ่ะคราวนี้เป็นไงหน้าหลังต่างกันหารกันจะได้เป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะหน้าหลังต่างกันหารกันจะได้เป็นจำนวนเต็มลบเพราะฉะนั้นเราก็เอา10มาหาร2ธรรมดาเลยค่ะ10หาร2ได้5แต่เครื่องหมายต่างกันเพราะฉะนั้นเราใส่ลบ5ถูกต้องค่ะอันนี้10ส่วนด้วยลบ2ค่าเท่ากันไหมคะกับ10หารก็คือ10หารด้วยลบ2นั่นเองค่ะ10หารด้วยลบ2หน้าหลังเป็นไงกันคะต่างกันเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นจำนวนเต็มลบ จำได้หรือยังคะหน้าหลังเหมือนกันคูณหรือหารกันผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มบวกหน้าหลังต่างกันคูณหรือหารกันผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นจำนวนเต็มลบถูกต้องค่ะต่อไปนะคะการหาผลลัพธ์การหาผลลัพธ์ข้อ1 24หาร6หารธรรมดาเลยค่ะใช่ไหมคะจำนวนเต็มบวก24หาร6ได้เป็น อะไรเอ่ยท่องสูตรคูณแม่6ค่ะ6 4 24คำตอบเป็น4หน้าหลังเหมือนกันหารกันจำนวนเต็มบวกหน้าหลังเหมือนกันหารกันก็ได้เป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มบวกค่ะ90หาร6ได้เท่าไหร่เอ่ย90หาร6ได้15นะคะ ต่อไป70หารลบ5ได้ไหมเอ่ยหน้าหลังต่างกันผลลัพธ์ที่ได้ต้องเป็นจำนวนเต็มลบแน่นอนใส่เครื่องหมายลบรอไว้เลยก็เอา70ไปหารกับ5ได้ไหมคะ70หาร5 5 1 5ใช่ไหมคะลบกันเหลือ2ดึง0ลงมา5อะไรได้20 5 4 20ลบกันเหลือ0เพราะฉะนั้น70หาร5มีค่าเท่ากับ14ถูกต้องค่ะอันนี้28คูณ11หารด้วย7ทำยังไงเอ่ย เราตัดทอนกันได้เลยนะคะใช้7หารด้วย28ก่อนได้เลยตัดทอนเลย7 1 7 7อะไรได้28 7 4 28ตรงนี้เหลือ1แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเอา4คูณ11ได้เป็น44ส่วนด้วย1มีค่าเท่ากับ44นะคะ